สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าจะนำกากกาแฟที่หมักกับมูลวัวแล้วก็แกลบดิบเนี่ยนะครับ จะนำไปทำเป็นดินปลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเปรียบเทียบนะครับ ก็จะนำมาเปรียบเทียบกับดินใบไม้นะครับ ที่ผมทำใช้อยู่ประจำอยู่แล้ว โดยการใช้กากกาแฟนะครับที่หมักไว้เนี่ยหนึ่งกะละมังนะครับ แล้วก็ ใช้ดินใบไม้เนี่ยหนึ่งกะละมัง แล้วก็มีดินใบไม้ผสมกากกาแฟ อย่างละครึ่งนะครับหนึ่งกะละมัง เพื่อจะทำการทดสอบว่ากากกาแฟเนี่ยถ้าเรามาปลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนดินใบไม้เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะเนื่องจากว่าผมมีกากกาแฟเยอะมากนะครับ ถ้าใช้ได้เหมือนดินใบไม้เนี่ยก็จะสามารถลดระยะเวลา ในการทำดินให้มากขึ้น และก็จะสามารถใช้ได้เร็วขึ้นนะครับ แถมจะได้ดินที่สวยงามโดยที่เราไม่ต้องร่อน แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูผลลัพธ์นะครับ ว่าการใช้กากกาแฟปลูกเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง โดยการนำมาใช้กับสลัดนะครับ เพื่อจะได้ให้เห็นผลเร็วมากขึ้น ส่วนพืชอย่างอื่นนะครับ ผมก็ได้ทำการทดลองด้วยเช่นกัน แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าสลัด วันนี้ก็เลยจะนำเอาสลัดเนี่ยมาเปรียบเทียบให้ดู อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับ ซึ่งยังเห็นผลไม่ค่อยชัดนักนะครับ มะเขือเทศกระถางนี้นะครับ ใช้กากกาแฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีกกระถางหนึ่งใช้ดินใบไม้ มันยังไม่เห็นผลนะครับ เนื่องจากว่าผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางมา มันอยู่ในกระถางเล็กนานเกินไป แต่สลัดนะครับเห็นผลได้ชัดเจน ต้นที่ปลูกด้วยกากกาแฟนะครับ จะมีลักษณะโตช้านะครับ แล้วก็ใบก็จะลักษณะหนาๆ เหมือนมันจะแกนๆนะครับ ซึ่งการเจริญเติบโตนะครับ ก็ ไม่ได้ดีนัก ซึ่ง ตรงข้ามกับดินใบไม้นะครับ เนี่ยนะครับ ดินใบไม้ก็จะโตปกติเลย ก็จะโตเร็ว แล้วก็ให้ใบที่ ไม่ได้หนาไม่ได้แกนนะครับ ก็จะเหมือนผักสลัดปกติทั่วๆไป ซึ่งผักสลัดนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ครบอายุนะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็เราก็ทราบผลกันแล้วว่าผลออกมาเป็นอย่างไร ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆดูได้เลย ก็สรุปว่ากากกาแฟนะครับ ที่นำมาหมักกับมูลวัวและแกลบดิบนะครับ ก็สามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถนำมาปลูกได้ อันนี้เป็นสลัดนะครับ แต่กับพืชอย่างอื่นเนี่ย จะลองทดลองดู แต่ผมก็คิดว่าน่าจะปลูกไม่ได้เช่นกัน จะให้ดีก็นำไปผสมดินปลูกดีกว่า วงล้อนี้นะครับจะเป็น ดินใบไม้ผสมกับกากกาแฟอย่างละครึ่ง แต่ว่าหอยทากมันกินไปเกือบหมดนะครับ เหลือแค่ต้นหนึ่งกับอีกต้นที่เหลือตอแล้วมันแตกขึ้นมาใหม่ก็เลย ดูไม่ได้ ส่วนกากกาแฟที่นำมาทำเป็นปุ๋ยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ดีนะครับ ก็เห็นว่าต้นหอมหรือมะเดื่อฝรั่งอะไรเงี้ยก็เจริญเติบโตได้ดีอยู่พอสมควร ก็ถือว่านำมาใช้เป็นปุ๋ยได้นะครับ แต่นำมาเป็นดินปลูกนี่ ไม่ดีเท่าที่ควร ถ้าจะนำไปปลูกก็ต้องผสมกับดินประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ ถึงจะใช้ได้ ส่วน watercress นี่นะครับ ก็เป็นแปลงทดลองอีกแปลงหนึ่ง อันนี้จะเป็นกากกาแฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลย แต่ว่าผมเททิ้งไว้นาน สองสาม เดือนนะครับ ก็ปลูกได้ครับ แต่ไม่ค่อยดีนัก ก็สรุปว่า กากกาแฟใช้ปลูกต้นไม้ไม่ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ